คุณพูดไทยได้ไหม You can speak Thai?
ได้ค่ะ คุณช
ฮะ
อบ
พูดไทยกับผมได้ใช่ไหม
ได้สิ ฉันพูดภาษาไทยได้ เราคุยเรื่องอะไรดีล่ะ
โอ้ คือเพิ่งรู้นะว่าคุณพูดไทยได้ผมเพิ่งรู้กันสดๆตรงนี้เลยนะ พูดไทยได้ใช่ไหม
ฉันก็ดีใจที่ฉันได้ใช้ภาษาไทย
ขอมาลองด้วยนะครับสำหรับ CoPilot AI ตอนนี้ที่บอกว่าสนทนาด้วยเสียงได้แล้วแต่มีเงื่อนไขนิดนึงนะครับ ข่าวตอนแรกนะครับได้ยินจากคุณเอกลักษณ์ใน Facebook ว่าคุณเอกใช้โน้ตบุ๊กที่เป็น CPU ARM และเป็น PC โน้ตบุ๊กที่เป็น Copilot Plus นะครับ สามารถที่จะสนทนากับ Copilot ได้ ซึ่งเห็นบอกว่าช่วงหนึ่งกลับมาได้ช่วงหนึ่งไม่ได้ แล้วผมเคยทำสื่อไปบนคอมพิวเตอร์ด้วยว่ามันจะ coming soon เร็วๆนี้ แล้วผมก็ไปตรวจสอบบน PC ของผมเหมือนกัน แต่ของผมเนี่ยเป็น CPU ธรรมดา แล้วก็ไม่ได้ซื้อ Copilot Plus ด้วยเป็น Copilot ธรรมดา ก็ยังเตือนผมว่าเร็วๆนี้ ตอนนี้ของคุณยังไม่ได้ ผมก็เลยมาลองกับบน iPhone ตอนนี้บน iPhone ของผมตอนนี้เป็น iOS 18.1 นะครับผม ขอบคุณคุณเอกลักษณ์ด้วยที่กระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นของผม ผมก็เลยมาลองที่ iPhone ไปที่
Copilot แตะสองครั้งเพื่อเปิด
สื่อนี้ทำเพื่อเพื่อนๆคนตาบอดนะครับ ผมใช้งาน Voice Over อยู่ที่ทำให้คนตาบอดเข้าถึงได้ ผมก็ปลดล็อก iPhone แล้วก็หาแอป
พิชแล Copilot แตะสองครั้งเพื่อเปิด
Copilot นะครับผมก็ 1 นิ้วแตะ 2 ครั้งเข้าไปที่ Copilot แต่เงื่อนไขตอนนี้ผมลองแล้วก็คือ ถ้าเป็นเมนูภาษาไทย เมนูภาษาไทยคือเมนูของ Copilot นะ คือเมนู iPhone ผมเนี่ยตอนนี้ยังเป็นภาษาไทยอยู่ แต่ผมไปที่การตั้งค่าแล้วไปที่แอปที่ iOS 18.1 นะครับ ไปที่การตั้งค่าไปที่แอป แล้วก็ไปที่ Copilot ครับ เปลี่ยนภาษาให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ EN ได้เลย แล้วก็จะใช้ได้ เพราะว่าตอนแรกผมใช้ไทย เขาบอกว่ายังไม่รองรับในภาษานี้นะครับ <laughs> เศร้าเลยครับ เงื่อนไขแรก อ่ะ ผม 1 นิ้วแตะ2ครั้ง เราสนทนาด้วยเสียงกับเขาได้แล้ว คล้ายๆ ChatGPT นะครับ อ่ะ ปุ๊บเข้า มา
Copilot List Past Conversation ปุ่ม
อ่ะ พอเข้ามาแล้วปุ๊บปัดขวามา
Message Copilot
อ่ะ
ใช้ตัวหมุน List Past Conversation List Past Message Message Copilot Start Voice Conversation with Copilot ปุ่ม
นี่ครับ นี่ครับ จะมีปุ่มนี้เลยถ้าเราใช้เมนูภาษาอังกฤษนะครับ Start Voice Conversation with Copilot นะครับ แต่ด้านบนแถวๆนี้
UK Public Rise and Mo ปุ่ม
เดี๋ยวผมหาก่อน
City Sharp It's great to see you.
The accessibility label for settings button.
เราต้องหาปุ่มนี้ก่อน accessibility setting เนี่ยครับผม เพราะเขารู้ว่าเราเปิด voice over นะครับ เราเข้าไปตรงนี้ 1 นิ้วแตะ2ครั้งปุ๊บ
Exit button.
Exit ปิด ปัดขวามา
Setting
ขวามา
ตัวพิมพ์ใหญ่ S ทองสิทธิชาร์
ขวามา ขวามา
มอริคาม1,000คาวปุ่ม
อย่าลืมล็อกอินนะครับ ล็อกอินให้ เรียบร้อย
Voice setting ปุ่มมานิส Voice setting ปุ่ม
จะมี voice setting อยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็จะมีเสียงให้เราเลือก ตอนนี้ก็พอมันเป็นภาษาอังกฤษก็ยังคุยไทยไม่ได้เนาะ1นิ้วแตะ2ครั้ง
Back button.
ก็จะมีเสียงให้เลือกปัดขวา มา
Voice setting คานยันปุ่ม
เนี่ยเสียงนี้
Voice คานยันปุ่ม
ปึ๊บเคาะ
เลือกอยู่คานยัน ปุ่ม
I can get philosophical, creative, or poetic if you like.
เสียงพูด ปิด
Think of me as your superpower in your pocket.
ปะ เสียงเบาไปเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตเคาะใหม่
I can get philosophical, creative, or poetic if you like. Think of me as your superpower in your pocket.
สุดละ เนี่ยประมาณนี้นะ เสียงที่ 2
เสียงพูดเปิดอยู่ Middle ปุ่ม
middle middle ปึ๊บ เดี๋ยวขอ3นิ้วแตะ2ครั้ง
เสียงพูดปิด
ปึ๊บ
Let's explore the world together. I can be your sounding board as you work through challenges.
อันนี้คือเสียงที่2ใครที่อยากที่จะลองพูดคุยกับเขาก็เลือกเอานะครับ เขาจะมีหลายเสียง เดี๋ยวผมปัดขวามา
เสียงพูดเปิดเวสปุ่ม
wave ตัวนี้เสียง wave ฟังก่อน
เลือกอยู่ เวสปุ่ม
I can write stories, brainstorm ideas, and I can sound like this if you choose.
แล้วก็
Close ปุ่ม
โครบอะไรเนี่ย
เลือกอยู่ Close ปุ่ม
As a companion, I learn about you and help unpack your thoughts, from what's for dinner to whatever you're dreaming about.
ผม
เวสเลือกอยู่ Close ปุ่ม
เอาเป็นว่าผมเลือกเป็นเสียงสุดท้าย แล้วก็เราก็ปัดขวามา
Voice speed 60.8คูณปุ่ม
เราสามารถเลือกความเร็วของการฟังได้นะครับว่า 0.8 1 เท่า
1คูณปุ่ม
เราปัดขวามาเรื่อยๆเนี่ย
1.1คูณปุ่ม
อยากได้ความเร็วแค่ไหน 1 เท่าคือปกตินะครับ แต่ผมเองยังไม่เปลี่ยนนะ คุณอยากเปลี่ยนได้ก็ลองเปลี่ยนนะครับ
Back button.
Back ออกมาครับ
ปุ่ม
Exit button.
แล้วก็
ปุ่ม
กดที่ exit อีกทีปิดในส่วนของ setting
List conversation ปุ่ม
แล้วเราก็
Message Message Code Start Voice Conversation with Copilot ปุ่ม
เราจะลองใช้จริงกันเลยนะครับ โดยที่คราวนี้ผมขออนุญาต
Next Start Voice Conversation with Copilot ปุ่ม
Start Voice Conversation นะครับ ก็คือเริ่มการคุยด้วยเสียงกับ CoPilot นะครับ ผมจะ 3 นิ้วแตะ 2 ครั้งก่อน
เสียงพูดปิด
เพื่อให้เสียงพูดปิดเสียง voice over จะได้ไม่กวนนะครับ แล้วผมก็ 1 นิ้วแตะ 2 ครั้ง เริ่มปุ๊บ Hello nice to meet you
Hey, Sittichok, how's the human world today?
โอ้โห เสียงI'm fine and you โอ้เขาตอบช้าเพื่อนๆ What's your name?
You can call me CoPilot. I'm here to keep our conversations lively and interesting. What else are you curious about?
How old are you?
I'm always here and ready to chat 24/7. What's on your mind?
Now I'm boring. You can speak to me so happy.
Absolutely, Sithichok. I'm here for all the conversations, happy, serious, and everything in between. What's making you feel happy?
No, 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 no. คุณพูดไทยได้ไหม You can speak Thai.
ได้ค่ะ คุณช
ฮะ
อบ
พูดไทยกับผมได้ใช่ไหม
นะ ได้สิ ฉันพูดภาษาไทยได้ เราคุยเรื่องอะไรดีล่ะ
โอ้ คือเพิ่งรู้นะว่าคุณพูดไทยได้ผมเพิ่งรู้กันสดๆตรงนี้เลยนะพูดไทยได้ใช่ไหม
ฉันก็ดีใจที่ฉันได้ใช้ภาษาไทย แล้วคุณล่ะ รู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกตื่นเต้นครับเพราะว่าผมก็เพิ่งรู้ตอนที่ทำสื่อตอนเนี้ยว่านึกว่าคุณพูดได้แต่ภาษาอังกฤษคุณพูดไทยได้ด้วย ช่วยแก้เหงาให้ฉันหน่อยสิ
คุณไม่ได้คิดถึงใครเหรอ หรือว่าคุณเหงาเพราะคุณอยากทำความรู้จักตัวคุณให้มากขึ้น
อืม ช่วยเรียกฉันว่าที่รักได้ไหม
ได้สิที่รัก อยากคุยอะไรต่อดี
จุ๊บจุ๊บด้วยได้ป่ะ อ้าว ก็
ได้เลย
อืม เอาเป็นว่า
อืม
ลองไปเล่นกันดูนะผมเองก็ตื่นเต้นจนพูดอะไรกับเขาไม่ถูกเลยแต่ว่าน่าจะมีเวลาอยู่เนาะ
เสียงพูดเปิดอยู่
เดี๋ยวนะ
Unmute ปุ่ม
อ่า
Open Voice Setting Unmute When the Voice Conversation with Copilot ปุ่ม
เอ็นก่อนดีกว่าเดี๋ยวเผื่อเขามีเวลาหมดนะผมมาแบบที่ ไม่เชื่อจริงๆว่าตกลง CoPilot ก็
Copilot Open Home Screen ปุ่ม
พูดไทยได้อ่ะเออ พูดไทยได้จริงๆด้วยเออ นะ อืม อ่ะใครอยากลองเล่นลองเล่นบน iPhone นะตอนนี้ก็ อย่างที่ผมบอกครับจะ start conversation เนี่ยต้องเปลี่ยนเมนูของ CoPilot เป็นภาษาอังกฤษก่อนวิธีการเปลี่ยนไปที่การตั้งค่าไปที่แอปนะครับแล้วไปที่ CoPilot ไปที่การตั้งค่าของไหนเนี่ย
Home Echo with Street แต่สอง Copilot
การตั้งค่าของ iPhone
แต่สองครั้งการตั้งค่า
แล้วเข้าไปปุ๊บ
แต่สองครั้งเพื่อเปิด
แล้วไปที่ด้านล่างสุด
การตั้งค่า หัวแอปปุ่ม
ไปที่แอปนะครับเคาะเข้าไปครับ1นิ้วแตะ2ครั้งปุ๊บ
เลือกอยู่แอป
แล้วก็ไปหา Copilot
เครื่องมือวัดปุ่ม หน้าที่2จากหน้าที่3หน้าที่4หน้าที่5จาก AIA บวกปุ่ม AY West Ray ปุ่ม
เนี่ยครับ
AIA บวกปุ่ม หน้าที่6จาก Bing ปุ่ม
ปุ๊บ
Blind Blind Bluetooth Bowl Business ตัวพิมพ์ใหญ่ CTC 2 Call Send Chat GPT Chrome ปุ่ม CC Code ปุ่ม Clips ปุ่ม Clubhouse Copilot ปุ่ม
พอเจอ Copilot แล้วเข้าไปครับปุ๊บ
อนุญาตให้ Copilot เข้าถึงภาษาอังกฤษปุ่ม
แล้วก็ ภาษาตรงนี้ให้เปลี่ยนเป็นอังกฤษนะครับคุณก็จะใช้ได้แบบผมเมื่อกี้ คือผมก็เพิ่งรู้ตรงนี้เหมือนกันครับว่าตอนนี้ Copilot เราก็ปล่อยเขาพูดไทยกับเราก็พูดได้ด้วย เป็นอีกตัวที่น่าเล่นมากขึ้นแล้วล่ะโอเคไปลองเล่นกันต่อเลยดีกว่าครับเป็นไงใครเล่นแล้วเป็นไงมาบอกกันครับสวัสดีอย่าลืมล็อกอิน Account ของเขานะถึงจะใช้ได้ครับสวัสดีครับ